สวัสดีค่ะ กับหมอชุบไพเทพ,พ่าดวงอีกแล้วนะคะสําหรับคนที่ติดตามนะคะที่จะรออัปเดตดวงชะตากันนะคะเรามาดูดวงกันว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะดวงชะตาของนะคะทุกๆราศีเป็นยังไงกันบ้างนะคะเราเริ่มจากราศีแรกกันเลยค่ะสําหรับชาวราศีมังกรนะคะดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าชาวราศีมังกรนะคะในเรื่องของการงานนะคะยังไม่ควร ที่จะเร่งรีบในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือว่าโยกย้ายงานนะคะถ้ามีโอกาสนะคะอาจจะเริ่มศึกษาความหาความรู้นะคะจากงานประจําที่ทําอยู่หรือว่าถ้าคิดที่จะทําธุรกิจเพิ่มนะคะก็เป็นจังหวะดีที่จะเริ่มมองหาโอกาสแล้วก็ศึกษาในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆนะคะนักลงทุนต่างๆนะคะหรือนักธุรกิจเนี่ยนะคะช่วงนี้ก็เป็นจังหวะในเรื่องของการศึกษาหาข้อมูลนะคะหรือว่าอาจจะต้องชะลอเรื่องการลงทุนส Liber ักนิดหนึ่งในเดือนเมษายนนี้นะคะเดือนถัดไปนะคะน่าจะมีโอกาสที่ดีขึ้น นะคะเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีมังกรต้องบอกได้เลยว่านะคะมีเงินเข้ามาจากไรายได้ประจํานะคะแล้วก็อาจจะมีไรายได้เสริมจากงานนะคะ <tabii. S 1> งานเสริมที่ทําเข้ามาแต่ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้การเงินเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะมากเพราะนั้นนียก็อาจจะต้องจัดการบริหารในเรื่องการเงินให้ดีนิดนึงนะคะ <L un cia> ความรักของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าเวลาอาจจะน้อยนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าอาจจะทุ่มเทให้กับงานหรือว่าโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่านะคะคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็เช่นเดียวกันนะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่รักนะคะแล้วก็ต้องระวังนิดนึงเพราะไม่มีเวลาแล้วบางทีนะคะอารมณ์และความหงุดหงิดอาจจะทาให้ความรักของคุณไม่ค่อยรับรื่นนะคะการทําบุญเสริมดวงนะคะโทษค่ะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะสําหรับชาวราศีมังกรนะคะต้องระวังเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องหลังและระวังเกี่ยวกับเรื่องของขาและข้อต่อต่างๆนะคะการทําบุญเสริมดวงของชาวราศีมังกรนะคะ แนะนำให้ไปไหว้ขอพอรพระประธานนะคะไปไหว้พระประธานที่วัดก็ได้ค่ะหรือว่าทำบุญเสริมดวงในการชำระนิส่งเพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะทำให้ดวงชะตานะคะดีขึ้นค่ะราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุ่มนะคะชาวราศีกุ่มดวงชะตาในเดือนเมษายนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับเรื่องของการงานนะคะชาวราศีกุมนะคะต้องบอกได้เลยว่านะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในช่วงต้นเดือนนิดนึงสำหรับผู้ที่ทำงานประจำนะคะหรือว่าอาจจะมีงานค่อนข้างเยอะมากแต่ข้อดีเลยค่ะก็ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือว่ามีที่ปรึกษาที่ดีนะคะคนที่คิดที่จะทําธุรกิจนะคะหรือว่านักลงทุนเดี๋ยวรอจังหวะดีๆนิดนึงนะคะหรือถ้ามีโอกาสนะคะถ้าไม่รีบร้อนนะคะต้องบอกได้เลยว่านะคะอาจจะเจอหนทางที่ดี นะคะหรือว่าชะลอในเรื่องการลงทุนนิดหนึ่งเพื่อเจอโอกาสที่ดีนะคะอาจจะเป็นในช่วงของเดือนพฤษภานะคะเรื่องของการเงินนะคะสําหรับชาวราศีกุมต้องบอกได้เลยว่าเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้ใจ่ายที่เข้ามาหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะแต่โชคดีค่ะต้องบอกได้เลยว่ายังมีดาวช่วยเหลือแล้วก็มีอุปผูประรรมหรือว่าอาจจะมีไรายได้เสริมหรือว่ามีโชคลาบนะคะเข้ามาเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยให้ปัญหาทุกอย่างเรื่องของการเงินคุณผ่านไปได้แน่นอน ค่ะเรื่องของความรักสําหรับชาวราศีกุมนะคะต้องบอกได้เลยว่าชาวราศีกุมอาจจะเนื้อหอมนะคะแต่ว่า เขาบอกว่าอาจจะเพื่จังหวะเวลาดีๆที่จะศึกษาหาคนที่นะคะถูกใจใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี้ยก็มาด้รดบร้อนในการที่จะศึกษาหาหาข้อมูลในเรื่องของคนรักนิดนึงนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะต้องใจเย็นนิดนึงระวังเรื่องของคําพูดและการเจรจานะคะแล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์นะคะอาจจะทําให้มีปัญหาหงุดหงิดใจบ้างนะคะสุขภาพร่างกายของชาวราศีกุมนะคะระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของอาหารการกินนะคะระวังในเรื่องของโกรธระวังในเรื่อง ื่องของแก๊สนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนี้อาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของสุขภาพร่างกายในเรื่องอาหารการกินนิดนึงค่ะการทําบุญเสริมดวงของชาวราศีกุมนะคะแนะนําเลยค่ะถ้ามีโอกาสนะคะไปไหว้พระประธานที่วัดนะคะหลวงพ่อโสธรพระแก้วมโรโกตนะคะสมเด็จพระชนะาราชนะคะแล้วก็ทําบุญชมาลนิสงเพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะราศีถัดไปนะคะสําหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนดวงชะตาของชาวราศีมีน ในเดือนเมษายนนี้นะคะสำหรับเรื่องของการงานนะคะชาวราศีมีนนะคะในเดือน เมษายนนี้ต้องบอกได้เลยว่าตัวช่วยดีมากนะคะอาจจะมีงานใหญ่ๆนะคะหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะคะแล้วที่สําคัญค่ะมีดาวตัวช่วยอย่างดาวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่ามีคนที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้จ็อบใหญ่นะคะคนที่คิดที่จะสอบนะคะแข่งขันนะคะไม่ว่าะจะเป็นงานราชการหรือว่าสอบต่อนะคะอไปต่างประเทศหรือในงานใดก็แล้วแต่ถือว่าเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีสําหรับนักลงทุนค่ะต้องบอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่อาจจะ จเจอนะคะคู่ค้าที่ดเจอลูกค้าที่น่ารักอาจจะได้นะคะอาจ๊อบใหญ่นะคะลูกค้าล็อตใหญ่โดยเฉพาะคนที่ทําธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศหรือว่าธุรกิจออนไลน์ต้องบอกได้เลยว่าเดือนนี้จะดีขึ้นนะคะเรื่องของความรักนะคะบอกได้เลยว่าเดือนนี้นะคะความรักนะคะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามานะคะหรือมีคนแนะนําสําหรับคนโสดน,นะคะอาจจะมีเพื่อนแนะนํานะคะหรือว่ามีคนคอยนะคะอาชี้แนะในเรื่องของความรักนะคะเจอ,อแนะนําคนดีๆเข้ามาค่ะคนที่มีคู่แล้วนะคะก็เป็นจังหวะด,ดีที่คิดที่จะลงทุนร่วมกันนะคะหรือว่าอาจจะเริ่มนะคะมองหาบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยนะคะก็เป็นจังหวะที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะต้องบอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่สุขภาพร่างกายเริ่มฟื้นตัวนะคะเ <eker> พราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะหรืออาจจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะมากนะคะตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยกลับมาแข็งแรงทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจด้วยนะคะการทําบุญเสริมดวงนะคะเน้นเลยค่ะทาบุญเสริมดวงในเรื่องของการทาบุญเกี่ยวกับเรื่องของคนชรานะคะทําบุญเกี่ยวกับาการชําระนี้สง่งหรือว่านะคะโรงพยาบาลสงเพื่อเป็นการเสริมดวงเลย สำหรับดวงชะตาของราศีถัดไปนะคะคือราศีเมษนะคะดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะในเดือนเมษายนนี้ ลักษตาของชาวราศีเมษในเรื่องของการงานนะคะต้องบอกได้เลยว่าคนที่รองานจะได้งานใหม่นะคะมีโอกาสที่จะเจองานที่มีผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะคะสําหรับคนที่มีงานประจําอยู่แล้วก็มีโอกาสงงาที่จะได้ขยับขยายหน้าที่นะคะตําแหน่งนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสําเร็จในเรื่องของการงานสูงมากในเดือนนี้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องระวังนะคะคนที่คิดที่จะนะคะลงทุนใหม่หรือว่ามีงานใหม่เนี่ยในช่วงแรกๆนะคะอาจจะต้องปรับตัวกับเพื่อนร่วมง,งานนะคะหรือ หรือว่าปรับตัวในเรื่องหนทางหรือว่าธุรกิจใหม่ๆนิดนึงแต่ว่างานที่ทำหรือธุรกิจที่ทำเนี่ยนะคะในไม่ช้าเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าประสบความสําเร็จแน่นอนค่ะเรื่องของการเงินนะคะสําหรับชาวราศีเมษต,ต้องบอกได้เลยว่านะคะ ให้พญ,ญานาคและให้พระพิเคเนสขึ้นมาเนี่ยนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่โชคลาภเข้ามาดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะหรือนักลงทุนนะคะต้องบอกได้ <c oughs> เลยว่ามีโชคลาภเข้ามานะคะแต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหรือเงินที่เข้ามาเนี่ยนะคะเป็นโชคลาภเข้ามาอาจจะต้องแบ่งไปทําบุญเยอะนิดนึงเพราะว่าเงินที่เข้ามาเร็วก็อาจจะออกไปเร็วเช่นเดียวกันนะคะสําหรับคนโสดน,นะคะคนที่เข้ามาพูดคุยนะคะอาจจะเป็นคนที่เข้ามาลองคุยกันนะคะแต่ว่านะคะอาจจะเป็นคน ี่ยไม่ถูกใจนะคะหรือเข้ามาแล้วอาจจะหายไปหรือว่า เขาเรียกว่าไปไป,ไปมามานะคะยังไม่มั่นคงหรือยังไม่นิ่งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาในการดูไปก่อนนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะมีโอกาสนะคะมีโชคจากคนที่คุณรักนะคะหรือว่านะคะมีการลงทุนหรือทําธุรกิจร่วมกันแต่ว่าอาจจะวุ่นวายปวดหัวกับเรื่องของสังคมและสภาพแวดล้อมกับคู่รักนิดหนึ่งนะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะต้องบอกได้เลยว่านะคะช่วงนี้งานเยอะนะคะสุขภาพร่างกายไม่แย่นะคะแต่เน้นในเรื่องของการพักผ่อนนะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงในเรื่องของหลังล้อกระดูกแล้วก็ระวังในเรื่องกระเพาะอาหารนะคะหรือว่ากดไหลย,ย้อนนะคะการทำบุญเสริมดวงนะคะ,ะแนะนําเลยค่ะช่วงนี้มีโอกาสสวดมนต์ไหว้พระมีโอกาสนะคะไปวัดก็ชาําระนิส่งนะคะเดือนนี้แนะนําเลยค่ะว่าบูชาขอพรพญานาคนะคะปู่พญานาคแล้วก็พระพิฆเนศเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมในเรื่องการเงินการงาน,งาน,งานให้ปังยิ่งขึ้นเลยค่ะ ราศีถัดไปนะคะสําหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะคะดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้นะคะเรามาเริ่มจัดการงานกันก่อนนะคะเรื่องของการงานชาวราศีพฤษภนะคะช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่นะคะจะได้รับมอบหมายงานใหญ่ๆนะคะมีงานใหม่นะคะคิดว่าจะเปลี่ยนงานหรือปรับเปลี่ยนจริงๆมีโอกาสที่ดีแต่ว่างานที่ปรับเปลี่ยนนะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในช่วงต้นอยู่บ้างแต่ว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาคอยช่วยเหลือทําให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนักลงทุนนะคะหรือว่าคนที่ทําธุรกิจการค้าต้องบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะได้นะคะเจอคู่ค้าใหม่นะคะหรือมีอการขยับขยายธุรกิจไม่ว่านะคะคนที่ทําออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่ว่ารวองปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะในช่วงของการลงทุนในช่วงแรกๆนะคะแต่ต่อไปรับรองว่าธุรกิจที่คิดจะทำเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสําเร็จแน่นอนค่ะเรื่องของการเงินนะคะสําหรับชาวราศีพฤษภนะคะเดือนนี้มีโอกาส ะะไม่ว่าจะเป็นคนที่นะคะอาจทำงานประจำก็จะมีรายได้จากจ็อบเสริมนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้ค่าคอมนะคะหรือว่าได้ส่วนแบ่งคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะหรือนักลงทุนต่างๆนะคะก็มีรายได้เข้ามาเยอะเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่านะคะต้องระวังค่าใช้จ่ายแบบไม่คาดฝันนิดนึงนะคะ,ะโชคลาบนะคะยังพอมีอยู่บ้างแต่ว่าต้องบอกได้เลยว่านะคะต้องทําบุญเก่งนิดนึงเพราะเขาบอกว่าโชคลาบที่ได้มาเนี่ยจะมาจากแรงบุญแรงกุศลที่สะสมไว้ก่อน ะะเรื่องของความรักนะคะสําหรับคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยนะคะกับคนไกลนะคะหรือคนที่มีอายุมีวัยที่ต่างกันนะคะแต่ต้องใช้เวลาในการศึกษาแล้วก็อาใช้เวลาในการอาทดลองพูดคุยกันไปก่อนนะคะว่าเคมีมันตรงกันไหมมันคลิกกันไหมคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็จะเน้นหนักในเรื่องของการทําธุรกิจนะคะหรือว่าการสร้างหลักปักฐานในเรื่องของครอบครัวหรือว่าเรื่องตัวเงินนิดนึงนะคะ่ะสุขภาพร่างกายนะคะชาว วราศีพฤษภนะคะช่วงนี้ระวังสุขภาพนิดหนึ่งนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องของความดันนะคะหรือว่าผู้ที่เป็นโรคประจําตัวอยู่แล้วนะคะดูแลสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะคะเน้นในเรื่องของการออกกําลังกายแล้วก็นะคะเน้นในเรื่องของอาหารการกินนิดหนึ่งก็จะช่วยทําให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นค่ะการทําบุญเสริมดวงนะคะสําหรับชาวราศีพฤษภนะคะเน้นในเรื่องของการทําบุญบริจาคลงศพนะคะการให้ชีวิตสัตว์นะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงในเดือนนี้ค่ะ ราศีถัดไปนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนะคะดวชะตาของชาวราศีมิถุนนะคะในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะชาวราศีมิถุนต้องบอกได้เลยว่านะคะปีนี้เป็นปีทองของชาวราศีมิถุนนะคะเพราะว่าเดือนเมษายนนี้นะคะเป็นจังหวะด,ดีในเรื่องของการงานนะคะเพราะว่าดาวผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือและอุปถัมภ์ในเรื่องของการงานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นงานประจํา ç, ไม่ว่าจะเป็นคนที่นะคะทำงานฟรีแลนซ์ก็ตามหรือว่าคนที่ทําธุรกิจหรือว่านัก ลงทุนก็ตามแต่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะคนที่รอหางานใหม่นะคะหรือว่าคิดที่จะลงทุนหรือว่าเปิดธุรกิจใหม่ๆเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากสําหรับชาวราศีมิถุนเลยค่ะค่ะโชคลาภของชาวราศีมิถุนและเรื่องการเงินนะคะถือว่าเป็นจังหวะดีมากๆเพราะว่ามีโอกาสในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภนะคะจากการเสี่ยงนะคะหรือว่ามีโชคจากงานประจาําหรือว่าการลงทุนนะคะเรื่องของความรักนะคะชาวราศีมิถุนก ก็ดีเช่นเดียวกันเพราะว่าคนโสดอาจจะมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจนะคะหรือว่าพูดคุยกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นชว่วงการตกลงปรงใจนะคะคนมีคู่อยู่แล้วนะคะก็บอกได้เลยว่านะคะโชคดีในเรื่องของการแต่งงานนะคะหรือว่าการมั่นหมายหรือว่าคนที่รอลูกนะคะก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสมีข่าวดีในปีนี้แน่นอนคะ่ะค่ะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะชาวราศีมิถุนปีนี้สุขภาพจิตดีค่ะสุขภาพร่างกายดีแต่ว่าพอสุขภาพร่างกายดีอาจจะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังในเรื่องของอาหารการกินนะคะอาจจะทานเยอะไปนิดนึงนะคะระวังน้ําหนักตัวขึ้นด้วยค่ะ, <S <S คะการทำบุญเสริมดวงนะคะสําหรับชาวราศีมิถุนนะคะไพ่พพิคเนขึ้นมาและไพ่พระแม่ธรณีขึ้นมาแนะนำว้พิคเนตนะคะและไหว้พระแม่ธรณีเพราะว่าปีนี้เป็นปีปังของคุณจริงๆค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะคะโดชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือน เมษายนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเรื่องของการงานนะคะชาวราศีกรกฎนะคะพะเสายกย้ายไปแล้วเดือนนี้เป็นเดือนนะคะที่ปังมากสําหรับชาวราศีกรกฎนะคะเนื่องจากอาจจะอึดอัดมานานแล้วมีปัญหามานานมากนะคะหรือมีเรื่อง,เร,องเรือรังในเรื่องของการงานเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณประสบความสําเร็จจริงๆนะคะมีโอกาสเข้ามาหลายด้านจริงๆแม้ว่าคนที่นะคะที่จะเปลี่ยนงานโยกย้ายนะคะก็ดีหรือว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตําแหน่งนะคะคนที่คิด ที่จะสอบต่อนะคะหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศก็ตามเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะการเงินก็ถือว่ามีโชคลาภเข้ามานะคะคนทําธุรกิจการค้าไม่ว่าจะทําธุรกิจใดก็แล้วแต่นะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่มีตัวช่วยที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือเจอลูกค้าที่ดีนะคะแล้วก็มีผลกําไรงามจริงๆคะ่ะ เรื่องของความรักนะคะชาวราศีกรกฎเดินยิ้มได้เลยค่ะเพราะว่าคนโสดนะคะเจอคนที่ถูกใจนะคะหรือคุยกันมานานแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะได้นะคะอาบตกลงปองใจนะคะเป็นแฟนกันเป็นคู่รักกันในเดือนนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ถือว่าโชคดีเลยเพราะว่าคิดที่จะทําธุรกิจร่วมกันนะคะอาจจะมองหาในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะชาวราศีกรกฎต้องบอกได้เลยว่าเดือนเมษายนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่แฮปปี้มากๆนะคะสุขภาพร่างกายชาวราศี กรกฏนะคะสุขภาพใจดีทําให้สุขภาพร่างกายดีนะคะ,ะเดือนนี้เป็นเดือนที่อาจจะมีแรงมากนะคะมี energy เนี่ยมีพละกกาลังในการที่จะทํางานแล้วก็ต่อยอดในเรื่องของการเงินและธุรกิจได้เยอะมากเลยค่ะท่านทําญเสริมดวงนะคะสาหรับชาวราศีกรกฏนะคะนะคะมีโอกาสไปวดัดไปไหวพ้พระประธานที่วัดนะคะหรือว่าทําบุญในการบริจาคชําระนนิสงแล้วก็ให้ชีวิตสัตว์เพื่อเป็นการทําบุญเสริมดวงได้เลยค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะคะดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีสิงห์นะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะดวงชะตาจะเป็นยังไงบ้าง เรื่องของการงานนะคะชาวราศีสิงห์นะคะต้องบอกได้เลยว่านะคะงานประจํามีโอกาสที่จะได้นะคะได้รับมอบหมายงานใหญ่เข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้การเมตตาสนับสนุนอุปถัมภ์ในเรื่องของการงานนะคะคนที่รอโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะหรือว่างานชิ้นใหญ่รับรองว่าเดือนนี้คุณสำเร็จผลในเรื่องของการงานแน่นอนนะคะหรือนักลงทุนหรือว่าการทําธรุรกิจส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์นะคะหรือว่าออนไลน์เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีนะคะแต่ว่าอาจจะออกแรงนิ ะะเดือนนี้อาจจะต้องขยันเพิ่มขึ้นเพราะว่ายิ่งขยันมากแปลว่ามีผลตอบแทนที่สูงมากนะคะเรื่องของการเงินนะคะต้องบอกได้เลยว่าชาวราศีสิงห์ก็มีโอกาสที่จะมีโชคนะคะมีโชคลาภนะคะแล้วก็มีรายได้จากงานประจําแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไรายได้จากงานเสริมหรือว่าค่าคอมนะคะแล้วก็การทําธรุรกิจเล็กๆ,ๆน้อยเพิ่มเติมมาด้วยนะคะเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์นะคะอ่าจริงๆต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีเนื้อหอมของชาวราศีสิงห์นะคะและโดยเฉพาะในเดือน เมษายนนี้ต้องบอกได้เลยว่านะคะอาจจะเจอคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะคนที่มีความเรื้อรังในเรื่องของความรักเก่าๆต้องบอกได้เลยว่าเดือนนี้อาจจะมีทางออกที่ดีนะคะอาจจะกลับมาปรับความเข้าอกเข้าใจกันได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะคนมีคู่อยู่แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะอาจจะกลับมาเข้าอกเข้าใจกันมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะหรือว่ามีโอกาสนะคะที่จะทําธุรกิจหรือว่าทําอะไรร่วมกันซึ่งเป็นเรื่องที่ดีในอนาคตค่ะ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือสุขภาพร่างกายของชาวราศีสิงห์นะคะอาจจะทํางานหนักนิดนึงนะคะเวลาพักผ่อนน้อยนะคะเพราะฉะนั้นนี้ดูแลสุขภาพนอนหลับพักผ่อนให้พอน,นะคะระวังปวดหลังปวดกระดูกเล็กๆน้อยๆน,นะคะการทําบุญเสริมดวงนะคะสําหรับชาวราศีสิงห์ง่ายมากเลยคะ่ะช่วงนี้นะคะอาจจะตื่นเช้าตักบารนะคะมีโอกาสในการสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีให้ตัวเองไวค้ค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันนะคะในเดือนนะคะเมษายนนี้นะคะเรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวราศีกันเดือนนี้เป็นเดือนที่อาจจะต้องมีความรอบคอบในเรื่องของตัวงานนิดหนึ่งเพราะว่าต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการสื่อสารนะคะอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งว่าช่วงนี้นะคะคนที่ทํางานโดดเด่นนะคะอาจจะไม่ที่จับตามองของเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าระวังนิดนึงค่ะสังคมสภาพแวดล้อมในที่ทำงานอาจจะทําให้เราอึดอัดใจนะคะ คนที่ทาธุรกิจการค้านะคะก็ต้องระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะระวังปัญหาในเรื่องของการผิดพลาดในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะใจะเย็นๆนิดนึงนะคะคนที่คิดที่จะลงทุนนะคะหรือว่าขยายธุรกิจเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนของการศึกษาหาข้อมูลนะคะใจะเย็นสักนิดนึงรอเดือนถัดไปหรือโอกาสที่ดีขึ้นกว่านี้นะคะเรื่องของการเงินนะคะสําหรับชาวราศีกันนะคะก็เป็นจังหวะที่ต้องบอกได้เลยว่าอาจจะมีโชคลาภเข้ามานะคะแต่ว่า อาจจะมีปัญหาที่ทําให้เราไม่สบายใจตามมาด้วยนะคะเหมือนกับมีโชคลาภแล้วก็มีทุกขลาภขึ้นมานิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องทําบุญเก่งนิดหนึ่งนะคะสําหรับชาวราศีกันนะคะ การเงินที่เข้ามาเนี่ยนะคะต้องบอกได้เลยว่ามีเงินเข้าไมา่เยอะนะคะเพราะว่าเงินนี้เข้ามาจากความรู้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริมนะคะเพียงแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะนักลงทุนหรือว่านักเทรดต่างๆเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะไม่ควรที่จะเร่งรีบมากเกินไปนะคะเงินได้เยอะจริงแต่ว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าส่วนที่ต้องระวังก็มีเยอะเช่นเดียวกันค่ะเรื่องความรักสําหรับชาวราศีกันนะคะ ต้องบอกได้เลยว่ามีคนเข้ามาจีบเยอะมากนะคะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมาศึกษาดูใจกันสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะมาจากที่มาที่ไปที่ต่างกันนะคะหรือว่าต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะหรือว่าต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะคะไม่ควรที่จะใช้อารมณ์ในเรื่องกับคำพูดนะคะกับคนที่คุยกันอยู่นะคะคนนี้มีคู่แล้วนะคะก็เช่นเดียวกันค่ะระวังในเรื่องอารมณ์นะคะระวังการประทะกันในเรื่องของอารมณ์หรือความใจร้อนนะคะเดี๋ยวจะทำให้ปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่ ะะจะเย็นนิดนึงแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะสุขภาพร่างกายของชาวราศีกันเดือนนี้ต้องดูแลมากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะเพราะว่าอาจจะต้องระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะหรือว่าต้องดูแลสุขภาพในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนนะคะโรคที่เราไม่เคยเป็นนะคะเข้ามาทําให้เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจนะคะมีโอกาสที่นะคะต้องระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะแนะนําว่าต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนิดนึงในเดือนนี้นะคะ การทําทบุญเสริมดวงนะคะเน้นในเรื่องของการทําบุญให้ชีวิตสัตว์ค่ะบริจาคลงศพเติมน้ำมันตะเกียงหรือบริจาคโลหิตนะคะเพื่อเป็นการทําบุญเสริมดวงในเดือนนี้ด้วยค่ะราศีถัดไปนะคะสําหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลน,นะคะดวงชะตาของชาวราศีตุลน,นะคะในเดือนเมษายนนี้เรื่องแรกนะคะเรามาดูกันเรื่องของการงานก่อนนะคะชาวราศีตุลน,นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะเพราะว่าอาจจะปวดหัวในเรื่องงานนิดนึงเพราะว่างานเยอะนะคะแล้วก็อาจจะมีคนที่ทําให้เราหงุดหงิดใจบ้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าปัญหาจากคนรอบข้างนะคะนักธุรกิจหรือว่าคนที่ทําธุรกิจการค้าต่างๆเดือนนี้เป็นเดือนที่อาจจะมีความวุ่นวายนะคะหรือว่าติดขัดในเรื่องของการทําธุรกิจการงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็อาจจะนะคะใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะมีปัญหามาให้ปวดหัวหรือว่าเป็นการ ทดสอบในเรื่องของความรู้ความสามารถไปด้วยนะคะกัรเงินนะคะสําหรับชาวราศีตุลเดือนนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีเงินเข้ามาเยอะมากจากโอกาสในเรื่องของงานที่เข้ามาทั้งงานหลักแล้วงานเสริมด้วยแต่ว่าค่าใช้จ่ายมีค่อนข้างเยอะมากๆนะคะคนที่คิดที่จะลงทุนหรือท,ทําธุรกิจการค้าหรือนักลงทุนเดือนนี้จะเย็นๆน,นิดนึงอาจจะพักไปก่อนนิดนึงนะคะเพราะว่าต้องบอกได้เลยว่าเงินเข้ามาเร็วแต่ออกไปเร็วแบบนี้เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนิดหนึ่งนะคะความรักของชาวราศีตุลน,นะคะเดือน เป็นเดือนที่ต้องบอกไดเลยว่าวุ่นวายมากๆนะคะคนที่เข้ามานะคะอาจจะไม่มีเวลานะคะมาแล้วเนี่ยนะคะอาจจะมาแล้วหายไปนะคะหรือว่าคนที่เข้ามาบางทีเนี่ยนะคะอาจจะเข้ามาไม่ถูกจงังหวะบางทีเรายังเครียดอยู่หรือเรามีปัญหาในเรื่องการงานนะคะภาระหน้าที่รพราะนั้นี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกันนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะบางทีงานเยอะนะคะหรือว่ามีความเครียดนะคะก็บางครั้งไม่มีเวลานะคะหรือว่าระวังในเรื่องของคาพูดและเรื่องของอารมณ์เช่น เดียวกันนะคะอาจจะทาให้เข้าใจผิดแล้วก็มีทะเลาะกันบ้างงอนกันบ้างเล็กๆน้อยๆ,ๆนะคะเรื่องของโครคภัยไข้เจ็บสาหรับชาวราศีตุลเดือนนี้ก็ระวังนะคะในเรื่องของร้อนในนะคะระวังในเรื่องของทัดไฟนะคะสุขภาพร่างกายระวังอาหารเป็นพิษนะคะต้องดูแลในเรื่องอาหารการกินมากเป็นพิเศษนะคะ สำหรับในเรื่องของการทําบุญเสริมดวงนะคะชาวราศีตุลน,นะคะช่วงนี้อาจจะต้องขยันทําบุญนิดนึงโอนเงินนะคะมูลนิธินะคะตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอโรงพยาบาลสฆงก็ได้หรือว่ามูลนิธิตามโรงพยาบาลนะคะหรือถ้ามีโอกาสก,ก็ทําบุญถวายสังฆทานนะคะแล้วก็ทําบุญชำระนิสงเพื่อเป็นการเสริมดวงได้เลยคะ่ะราศีถัดไปนะคะสําหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะสําหรับชาวราศีพ huh. ิจิกนะคะต้องบอกได้เลยว่าการงานนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะดีในเรื่องของการที่อาจจะต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องงานนะคะมีโอกาสในเรื่องของงานเสริมนะคะหรือว่าได้รับมอบหมายหน้าที่งานใหม่ๆนะคะทําให้เราเนี่ยต้องใช้ความรู้ความสามารถเป็นพิเศษเยอะนิดนึงแต่เชื่อว่าทุกอย่างจะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอาจจะได้ มอบหมายงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานสําหรับคนที่คิดจะสอบนะคะในเรื่องของราชการนะคะหรือศึกษาต่อเดือนนี้ก็เป็นจังหวะที่นะคะถือว่ามีโอกาสประสบความสําเร็จเช่นเดียวกันนะคะคนที่ทําธุรกิจการค้านะคะต้องบอกได้เลยว่าเดือนนี้นะคะก็มีโอกาสเข้ามาแต่ว่าไม่ควรที่จะใจร้อนนะคะเพราะว่าสิ่งที่เข้ามาบางทีอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงถ้าใจร้อนไปเนี่ยกลายเป็นว่าพอเราเร่งรีบในการเปิดเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหาอปุปสรรค ในช่วงแรกค่อนข้างเยอะด้วยนะคะการเงินนะคะสําหรับนะคะนะคะชาวราศีพิจิกนะคะต้องระวังในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่ามีโชคลาภเข้ามานะคะมีเงินเข้ามาแต่ทีเนี้ยต้องบอกได้เลยว่า,าค่าใช้จ่ายนะคะหรือว่ามีภาระราหน้าที่ในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรอบข้างนะคะค่อนข้างเยอะในเรื่องของการเงินนะคะที่เราอาจจะต้องดูแลด้วยนะคะความรักนะคะสําหรับชาวราศีพิจิกนะคะเนื้อหอมนะคะ ในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาแต่ว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราอาจจะโฟกัสอยู่กับอยู่ตัวเองนะคะหรืออยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พูดคุยได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้เร่งรีบในการตัดสินใจเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ขี้เลอเลยค่ะถือว่าก็เจอคนที่ค่อนข้างดีแต่ว่าอาจจะมาไม่ตรงจังหวะนะคะคนที่มีคู่แล้วค่ะคนที่มีคู่แล้วต้องถือว่าความรักดีอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงของการกระชับความสัมพันธ์หรือว่ามองหาหลักในชีวิตเช่นนะคะ มีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้ทําธุรกิจหรือว่ามองหานะคะหลักทรัพย์หรือว่ามองหาที่อยู่อาศัยนะคะร่วมกันซึ่งเป็นทางที่ดีขึ้นนะคะสุขภาพร่างกายนะคะาชาวราศีพิจิกนะคะระวังในเรื่องของโรคภุมมแพ้อุณหภูมิอากาศนะคะหรือว่าระวังโรคเล็กๆน้อยๆที่ทําให้หงุดหงิดใจนะคะเข้ามาเบียดเบียนที่ทําให้นะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยสบายตัวนิดนึงค่ะการทำการทำบุญเสริมดวงนะคะสาหรับ ชาวราศีพิจิกนะคะเน้นในเรื่องของการทําบุญเสริมดวงนะคะอาจจะทําบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคนะคะชําระนีส่สงหรือทําบุญเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ที่สําคัญเลยค่ะถ้ามีการสวดมนต์ไหว้พระนะคะในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นการเสริมบุญเสริมบาร,รมีให้ดียิ่งขึ้นค่ะราศีถัดไปนะคะสําหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนะคะดวงชะตาของชาวราศีธนูเป็นยังไงบ้างในเดือนเมษายนนี้ เรื่องของการงานนะคะชาวราศีธนูต้องบอกได้เลยว่าเดือนเมษายนนี้ช่วงต้นเดือนอาจจะวุ่นวายนิดหนึ่งนะคะเพราะว่างานค่อนข้างเยอะนะคะมีโอกาสที่จะได้อารับมอบหมายงานต้องบอกได้เลยว่างานที่เข้ามาจริงๆดีมากนะคะแต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องใช้ความรู้ค่อนข้างเยอะมากหรือมีหน้าที่ค่อนข้างเยอะนะคะก็อาจจะต้องจัดการและบริหารเวลาดีๆนิดหนึง่งแต่ว่าข้อดีค่ะมีตัวช่วยที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีหรือว่าช่วงนี้หัวหน้างานหรือเจ้านายงาน เจ้านายนะคะก็ให้การสนับสนุนนะคะ,ะคนที่ทําธุรกิจกัค้านะคะเดือนนี้ต้องบอกได้เลยว่านะคะ อาจจะคิดทําธุรกิจหลายอย่างนะคะหรือว่าคิดที่จะขยับขยายหรือว่ามีการลงทุนใหม่ๆนะคะหรือว่านักเทรดนักลงทุนก็ตามถือว่าดีนะคะแต่ว่าอาจารย์เตือนนิดนึงนะคะควรจะให้เวลาในการศึกษาหาข้อมูลหรือว่าต้องมีประสบการณ์จากงานที่ทําหรือว่ามีความรู้นะคะจากสิ่งที่จะลงทุนด้วยจะทําให้การลงทุนนะคะมีผลดีในระยะยาวเพราะว่าถ้าใจร้อนนะคะรีบลงทุนต้องบอกได้เลยว่ามันได้เข้ามาเยอะแต่ว่าจุดลอยจุดการเสียนะคะหรือว่า เงินที่เข้ามาเยอะแต่ยังมีนะคะการออกค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะคะเรื่องของความรักนะคะสําหรับชาวราศีธนูนะคะชาวราศีธนูนะคะสําหรับคนโสดต้องบอกได้เลยว่านะคะมีคนเข้ามาจริงแต่ว่าคนที่เข้ามานะคะอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เพราะว่าเป็นคนที่อาจจะต่างสังคมนะคะหรือว่ามีวัยที่ต่างกันนะคะหรือมาจากที่ไกลนะคะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจ กันสักนิดหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายนะคะต้องบอกได้เลยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ดีต่อไปในอนาคตหรือว่าถูกใจเลยค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้เวลานะคะอาจจะมีน้อยจริงๆเพราะฉะนั้นเนี้ยอาจจะให้เวลาในการทํางานหรือว่าสร้างธุรกิจหรือสร้างครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเอาใจใส่กันนิดหนึ่งรักกันดีอยู่และะ้วค่ะแต่ว่าเวลาน้อยไปสักนิดหนึ่งนะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายสําหรับชาวราศีธนูนะคะอ่าระวังในเรื่องของการปวดหัวปวดศีรษะนะคะหรือว่าอา่าพวก ไมเกรนนะคะอันนี้ต้องระวังนะคะพักผ่อนเยอะนิดนึงแล้วก็นะคะระวังเรื่องของความเครียดหรือความดันด้วยนะคะค่ะการทําบุญเสริมดวงของชาวราศีธนูนะคะใน,ในเรื่องของการทําบุญบริจาคลงโรงศพนะคะหรือว่าถ้ามีโอกาสนะคะบริจาคโลหิตนะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงจะทําให้ดวงชะตาดีขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้เราดูดวงครบทั้ง12ราศีไปแล้วนะคะสำหรับเดือนเมษายนนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่านะคะทุกๆราศีก็นะคะดีขึ้นแต่ว่า,าสิ่งที่หมอชุบิพยเทพผ่าดวงได้แนะนำไปในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะคะลองนำเคล็ดลับนี้ไปทำบุญในการเสริมดวงนะคะทำให้ดวงชะตาดีขึ้นนะคะแล้วเรามาเจอกันในอีพีถัดไปนะคะขอบคุณทุกการติดตามหมอชุพิทยเทพผ่าดวงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ